ครับวันนี้เราก็อยู่ที่ช่องโชคบันดาลทรัพย์ฟาร์มนะครับวันนี้เราจะไปเที่ยวงานแข่งเรือที่อำเภอสตึก เป็นงานแข่งเรือประเพณี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้เราจะไปเชียร์เรือ หมู่บ้านของเรานะครับซึ่งเป็นเรือยาวประเภท สี่สิบฝีพายนะครับ ซึ่งวันนี้จะได้เข้าชิงแชมป์หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามชมนะครับผม ตอนนี้เรากำลังเดินทางถึง หมู่บ้านตะกลางนะครับเลยออกมาแล้วเหลือ อีกประมาณยี่สิบกิโลก็จะถึงอำเภอสตึกแล้วนะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันเลย
วันนี้ก็มาทำคอนเทนต์พายเรือนะคะ
อ่ะไม่พายแล้ว
ไม่เราไม่ใช่
วันนี้เรามาเที่ยวกับคุณพ่อนะคะมาหนูผู้ชายจ้า
นี่มันใช่ปะ ครับเราวันนี้ก็ถึงงานแล้วนะครับตอนนี้ก็ จะเดินเข้าไปดูข้างในนะครับงานก็มีการจัดแสดงเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับสถานที่งานนะครับผม เราก็จะพาเข้าไปชม ข้างในนะครับ
มันมันมีตังอัน นี่สถานนี่กีตาร์คลิปเลยแน่ มากับสาวสาว
<laughs> มากับสาวสาว สาวเทรส
สาวไทยเรเซนเดอร์สาวพรค่ะ
เรามาถึงบริเวณงานแล้วนะครับ
ที่เดินทาง
นี่เป็นศาลเจ้า
ชิมเล่นได้
อำเภอสตึก ศาลเจ้าพ่อวังกรูด นะครับผมนี่ศาลเจ้าพ่อวังกรูด
เอานี่ทีมสตรี
ถึงสนามเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็ จะไปชมการแข่งขันเรือ ที่ลำน้ำมูล มากับสาวพรนะครับวันนี้ สาวพรเมืองไทย
สาวนาง สาวพรกับสาวนาง
สาวนาง เฮ้ย เทพเนรมิตกับ เทพศักดิ์สิทธิ์นะครับ คู่นี้เป็นคู่ชิงที่สามนะครับ
ตั้งแต่เมื่อวาน
โอ้
ตามไปตามจุดกันกอดคอกอดคอดูไม่ออก
โจลอย
ว่าใครนำไปตามเสมอเสมอกันแล้ว
แล้วร้อยยี่สิบเมตรสุดท้ายว่าแล้วดูที่ว่าเปิดปากเรือเก่งถ่ายทอดสดทางไทย
ขึ้นชกเจ็ด
พี บี เอส ว่าแล้วร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือดังเรือดีจากอุบลราชธานีในนามว่าสิงห์สาครว่าแล้วสิงห์สาครร่องน้ำแดงจะพายแล้วแซงหนีได้รอดปลอดภัยทำไมในเมื่อร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินดูที่ว่าเจ้าของฉายาช้างคาอยู่ไหนช้างคาอยู่ไหนเรือดังเรือดีจากจังหวัดสุรินทร์ในนามว่าในนามว่าเทพเนรมิตเทพเนรมิตยังตามอยู่เทพเนรมิตยังตามอยู่สิงห์สาครดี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 เทพเนรมิตดีเทพเนรมิตดีและแล้วสิงห์สาครก็กระโดดเข้าเส้นชัย
ผลการแข่งขัน เรือสิงห์สาครในร่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะ ร่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะค่ะ
ผ่านไปในรอบแรกครับต่อไปท่านผู้ชมที่เคารพครับ เที่ยวที่สองสี่สิบฝีพาย
ครับผม
ชิงชนะเลิศนะครับพี่น้องครับ
ถ้วยพระราชทานครับ
ครับร่องน้ำแดง เจ้าแม่ประดูเงินจาก
กองทัพเรือสัตหีบ
ช่วงนี้เราก็นั่งพักรอนะครับรอเปลี่ยนร่องน้ำนะครับในรอบเปลี่ยนร่องน้ำนะครับผมเราก็มานั่งพักใต้ร่มไม้เล่นกันนะครับผมนี่ครับเด็กๆแถวบ้านนะครับเด็กๆที่บ้านนะครับพามากับพ่อกับแม่นะครับตามมาเชียร์ให้กำลังใจทีมฝีพายเทพเนรมิตของเรานะครับวันนี้เราก็นั่งคุยนั่งพักใต้ร่มไม้กันนะครับผม เพื่อที่จะรอชมในรอบ ต่อไปนะครับรอบเปลี่ยนร่องน้ำนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าเรา จะมีรอบสามหรือเปล่านะครับถ้า รอบนี้เราชนะ ก็ต้องเป็นอีกรอบนะครับคือรอบที่สามนะครับรอบนี้ถ้าเราแพ้ เราก็จะได้ที่สี่ก็คือจบนะครับผม
โอ้เจ็บ
เดี๋ยวมารอ อ่าพักนั่งชมวิวทิวทัศน์บริเวณแถวนี้นั่งเล่นนั่งพักกันนะครับ
กัน
เดี๋ยวจะรอชมในรอบเปลี่ยนร่องน้ำต่อไปนะครับ ก็มานั่งคุยกันสนทนานะครับสนุกสนานนะครับนี่การมาชมงานแข่งเรือนะครับถ้าเป็นเรือบ้านตัวเองด้วยก็
มาเร็ว น้องอยากเล่นด้วย
ก็คือมานั่งรอให้กำลังใจนะครับมาพักตามร่มไม้รอ
โผล่มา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 
ดูในรอบต่อไปนะครับผม
โผล่
เนี่ยเด็กๆก็
เอา เอา
หยอกกันสนุกสนานครับเราจะมาเป็นกลุ่มแบบนี้นะครับ
เอา แรงเกินแรงเกิน นี่ แรงนี่ตะพันแก้แค้นได้เลย
ทั้งหมู่บ้านนะครับเรามาเกือบจะหมดทุกหลังคาเรือนนะครับเพื่อตามมาให้กำลังใจ
เก้อเจ็บไหม เอาแขนเอาคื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 น
เรือบ้านเรานะครับลูกเล็กเด็กแดงก็จะหอบจะหิ้วพากันมานะครับผม
<laughs>
นะครับก็จะแบบนี้นะครับประเพณี เป็นประจำทุกปีนะครับที่มีการแข่งขันเรือนะครับเราก็จะมาร่วมกิจกรรม
เออนะเจ้าดูล เก่งแค่ เนาะ สะดุดรองเท้า
ในการแข่งขันเป็นประจำนะครับสนามนี้เรามาทุกวันเออทุกปีนะครับผม
<laughs> มือสั่นโลดเต็ดเต็ด
เราก็จะมาแบบนี้นะครับช่วง นี้ก็จะเป็นหน้าแข่งเรือนะครับ ว่างานที่นี่ก็จัดด้วยกันสองวันนะครับผมสองวันเสาร์กับอาทิตย์นะครับผม เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูรอบเปลี่ยนร่องน้ำนะครับผมโอเคนะครับ
อืม โอ้ยเป๋ไปยังไงนั่น ตรงแล้วตรงแล้วตรงแล้ว
สรุปผลการแข่งขันนะครับเรือเทพเนรมิตจากบ้านเรานะครับเทพเนรมิตจากบ้านเรา
กองเชียร์นะครับ ดูกองเชียร์เทพเนรมิตสู้ชีวิตมาก
ได้ลำดับที่สี่นะครับผมก็จบรายการการแข่งขันนะครับก็ทยอยกลับบ้านกันนะครับพี่น้อง
ก็จะกลับบ้านแล้วครับเพราะว่าแข่งขันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ชาวบ้าน
เทพเนรมิตได้ที่สี่นะครับลำดับที่สี่
เรานะครับที่ตามมาเชียร์ก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะครับช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณ
ก็ทยอยกันกลับบ้านแล้วนะครับผม
สามโมงกว่านะครับผมก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับเนี่ยนะครับ
ตะวัน นี่นะครับ ฝีพายสมัยก่อนเนี่ยโอ
ฝีพายรุ่นเก่านะครับของเทพเนรมิ้ตนะครับผมเนี่ยก็ตามมาเชียร์นะครับผมรุ่นพ่อรุ่นพ่อรุ่นปู่นะครับผม
เทพเนรมิต มาเชียร์นะครับวันนี้
นี่นะครับ แล้วเราก็ทยอยกลับบ้านกันนะครับ วันนี้หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอท่าตูมนะครับ วัดโพธิ์ศรีสว่างบ้านปริงนะครับ เรือนี้อยู่ที่วัดโพธิ์ศรีสว่างบ้านปริงนะครับ หลวงพ่อก็ตามมาให้กำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ